คุณลูกค้านะครับอยากจะเห็นการทำงานนะครับของจอ Android ของแบรนด์ Zamakaz นะครับ ตัว Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core นะครับตัวนี้เวอร์ชันสิบสามนะรองรับกล้อง สามหกศูนย์ นะครับหน้าจอเมนูนะก็ประมาณนี้ก็สามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับ นี่ก็สามารถเข้ามาดูแอปต่างๆ อันนี้ภาพคมชัด หนึ่ง เค นะเข้ามาดู YouTube อ่า
คือคุณผู้ชมครับวันนี้มีภาพหนึ่งที่เพจเออจากไอ
อ่า เร็วมาก
เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เล่าอะนะเพราะว่าจะเล่าในช่วง
ผมคิดว่าการเจรจานับจาก
นะครับอันนี้ก็ ตัวแอป YouTube นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับแอปนำทางนะเป็น Google Map ก็จะสามารถแตะเข้ามาค้นหาเส้นทางได้เลย นี่ เริ่ม การนำทางนะครับถือว่าเร็วมาก
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ ไปตามทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
แบ่งสองหน้าจอ และ อ่าก็จะสามารถแบ่งสองหน้าจอใช้งานง่ายๆนะครับนำทางฝั่งหนึ่ง YouTube ฝั่งหนึ่งได้ เหลือแอปเดียว ปัดมานะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับก็จะมี อี คิว ตัวนี้ Equalizer ตัวนี้ก็สามารถจะปรับ อี คิว นะได้ แบบ สำเร็จรูปนะครับแนวร็อกป๊อปแจ๊สได้หมดนะครับเช็ค fader balance นะครับตั้งระบบ Time Limit หรือว่าหน่วงเวลาของลำโพงแต่ละตัว นะปรับเพิ่ม boost bass นะแต่ละ Channel นะครับ ตัวนี้สามารถตัดแบ่งความถี่ได้นะครับก็ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับจอแบรนด์ Zamakaz นะครับมาดูงาน ของเขานะครับตัวขอบจอเป็นอลูมิเนียมนะด้านหลังมีพัดลม แล้วก็เป็นซิงค์อลูมิเนียมหนาพิเศษนะครับกำลังขับสูงนะครับตัวนี้ฟิวสิบห้าแอมป์
ไม่มีสัญญาณจีพีเอส
นะครับจุดต่อต่างๆทำมาดีมากนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับจอสเปคสูงๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ